คุณว่าโลกของเราใหญ่แค่ไหนคะ วันนี้ครูเนยจะบอกให้ค่ะว่าโลกของเราเนี่ยมันใหญ่เท่ากับขนาดความเชื่อของเราค่ะ แปลว่าอะไรคะ วันนี้ถ้าคุณมีความเชื่อเล็กๆ คุณมี comfort zone เล็กๆ โลกของคุณก็จะเล็กเท่ากับความเชื่อของคุณค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่โลกของคุณเนี่ยมันใหญ่ขึ้น คุณเห็นอะไรที่มันแบบเปิดโลกทัศน์มากขึ้น คุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในโลกใบเนี้ยมันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ มันมีอะไรที่เราไม่รู้แบบอีกเยอะมาก คุณลองสังเกตดูดีๆนะ สมมุติว่า ตอนที่คุณอยากได้รถอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติคุณชอบ Mazda คุณจะเห็นเลยว่าในบนท้องถนนน่ะ คุณก็จะเห็นแต่รถ Mazda เพราะว่าโลกของคุณน่ะมันโฟกัสแต่กับ รถ Mazda นึกออกปะเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเชื่ออะไรเราโฟกัสอะไรอะเราก็จะมองเห็นแต่สิ่งนั้น ดังนั้นนะ ความเชื่อของเราอะเป็นสิ่งที่แม่งกำหนดทุกอย่างเลยกำหนดโลกที่คุณเห็นกำหนดวิธีการคิดกำหนด action ที่คุณลงมือทำในแต่ละวัน ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีโลกกว้าง คุณต้องออกไปเรียนรู้ แล้วคุณจะรู้ว่าในแต่ละวันหรือว่าพอ1ปีผ่านไป คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณโตขึ้นมากอะ่ะ คุณได้เห็นโลกเลยที่คุณแม่งแบบไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ดังนั้นจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ใครที่หยุดเรียนรู้ตอนนี้คือถือว่าเหมือนแบบแทบจะเป็นคนที่แบบไร้ซึ่งชีวิตอะเพราะว่าเขาเองอะถูกจำกัดด้วยโลกใบเดิมของเขานั่นเองนะคะ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆแบบนี้อาหารสมอง 2 นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ ครูไปแล้วนะ บ๊ายบาย